สวัสดีนะครับ เช้าวันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคม 2568พี่น้องครับเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้นะบรรยากาศ ให้ราคากันอยู่ แม่ลูกนะครับ มาให้6,000 <laughs> ในหอย สาวหน่อยนะครับสูง125บวกนะครับ เป็นมาคุ้มจับเสือกต่อนะครับ6,000เนี่ย <laughs> ให้คำแรกนะครับ สาวหน่อยสูง120 <laughs> ดำๆ <laughs> เปิดมาคำแรก 8,000 นะครับมันให้ต่อ 5,000 ครับ สาวหน่อยงามๆใจป่ะ เท่าไหร่700เท่าไหร่ สาวน้อย 12,700นะครับ12นะครับสาวน้อยสูง125บวก130นะครับ แดงๆงามๆนะครับ 12,700นะครับ 12,700นะครับในห้อยมันซื้อกันนะครับ งัวผู้จะเบิ่งขากันนะครับ กับผู้แดงๆนี่มันก็ เอาทายืนงามดิ เพิ่นให้ราคากันอยู่ตัวต่อราคากันอยู่ มื้อนี้งัวเนื้อขายออกหลายนะครับ เวียดนามซื้อหลายนะครับงัวเนื้อ งัวใหญ่พุ่นนะ ใส่ใหญ่สุดนะครับใหญ่ใหญ่ก็ได้ขายนะครับมื้อนี้ครับ ใหญ่แม่อ้วนๆยาวๆก็ได้ขายนะครับพ่นสีหมดแล้วนะครับนี่ครับ มื้อนี้ร้อยเนื้อขายดีนะครับ ครับได้ขายหลายนะครับ ครับได้ขายหลายนะครับร้อยเนื้อมื้อนี้นะครับ นะครับ คอกแอลนะครับ21ตัวนะครับนะได้ขายแล้วนะครับ แต่ว่ามันนี้ร้อยเนื้อขายดีดีนะครับ ซื้อหลายนะครับ ย่างเล่นกัน ครับท่านนั้นก็พ่นสีแล้วนะครับ ขายหลายนะมื้อนี้ร้อยใหญ่ชาโลเล่ก็ขายได้ขายไปนะ นะครับอันนี้ก็พ่นสีนะครับ นี่ก็พ่นสีแล้วได้ขายแล้วนะครับนะครับ ร้อยใหญ่ ร้อยใหญ่ชาโลเล่ ได้ขายจักบาทเนาะ ใหญ่ยาวดีนะครับ150นะ145บวก150นะครับใหญ่ยาวดีนะครับ ชาโลเล่ก็ได้ขายนะครับมื้อนี้ ครับ แม่เดียว แม่แยกลูกครับ แม่เดียวแม่แยกลูกครับ แม่แยกลูกจักบาทนะครับ 15,500เป็นหนึ่งครับมันอยาก 15,500 เนาะ ครับร้อยนี้นะครับ 15,000 นะครับ 15,500 ครับ
ขาย500นะ เอา700มา500ก็มาเอา
500ได้กัน ขาดทุน <laughs> ขายแล้ว ครับ ครับ เอา ลมเริ่มพัดมาแล้วนะครับฟ้ามืดนะครับ ฝนตกปล่อยๆแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ฝ่าไทยกันนะครับ ย่างเบิ่ง โอ้นะครับ ครับ เวียดนามให้เท่าไหร่ ครับวันนี้ในห้างเวียดนาม <laughs> มาซื้อ ได้แล้วครับ 10,500
ขายตัวไหน
หมื่น
ยังพันหมื่น 15,500
13,500 สำหรับ
ทำไมไม่ให้พี่ล่ะ
13,000นะครับ 13,500นะครับไปเที่ยวเวียดนามนะครับ เมื่อนี้มี คนขายนะ หาคนขายยากแค่ ครับ เบิ่งกันนะโคมนี่ ปลามันสิไปส่งวันนี้ แม่ลูกลูกสอง แม่ลูกเจ้าบาทนะครับปลา ค่าเจ้าบาทครับเนี่ย
25,000 บาท
25,000ปลาว่ามันอยากนะแม่สูงร้อย
ต่อรองกันได้
นะครับ40บวกนะครับแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ25 25มันนะอยากต่อได้อยู่นะครับ ปลาว่าต่อได้หลายอยู่นะ ลูกเขาสองกันประมาณลูกสองลูกสามบ่เกินนี่แหละนะครับ ยังตัวที่สองนะครับลูกตัวที่สอง ครับ
ตัวที่สาม
ตัวที่สามนะครับลูกตัวนี้ตัวที่สามนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
082
082
60
60
91
91
339
339สนใจโทรมาสอบถามนะครับ เมื่อมันหาวฝนตก หามึง
ผมอยากได้เท่าไหร่20,000
27,000ครับ
เป็น27นะครับ
มานี่กา หัวโล้นเท่าไหร่เขาจะถาม แม่ลูกหัวโล้น 27,500พอ แม่รถได้อยู่ขึ้นมา
เบิ่ง อ่ะ เบิ่งถ่ายนะครับเครื่องนะครับ ครับไปขันน้ำเลี้ยงนะครับ
มาเอาพอมาเอา ไหนมาพอ
บักผู้ตัวนี้ก็ ตั้งแต่วันอังคารเนาะมื้อนี้วันศุกร์ก็ยังนะครับ ยัง บ่ไปอยู่นะครับ ยังบ่ไปบ่มาอยู่นะครับ ถามดูเดี๋ยวเสียลมณ์ <laughs> นะครับ โอ้ ไปแล้วเวียดนาม ซื้อ ขายอะไรไปไหนนะครับพูดนี่ ตัวละ13,000ตัวละ13นะครับ สูง130บวกอยู่ ไปไหมไปไหม เอา
ลูกแม่ยังดี
แม่ลูกเล่
ลูกแรก
แม่เล่
18,000
18 18แม่ลูกลูกตัวผู้ แม่ลูกลูกแม่18นะครับ สูง135บวกนะครับ 18,000 18,000ลูกแดงดีนะครับ นมมีห้อยดุนมไข่ๆอยู่นะ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093
093
1983
1983
224
224นะครับสนใจโทรมาสอบถามเด้อนะครับ ลูกงามเนี่ย นะครับลูกกำเนี่ยสวยลูกแม่นะครับ18เปิดครับ
18,000ครับต่อได้ต่อรองได้ครับผม
หมื่น ต่อได้รถได้คือเก่านะครับ
นี่ครับให้ลูกงามครับ
ลูกมันดี
โครงสร้างได้ดี
กล้ามเนื้อดีดี ถ่าย น้อยนะครับ มื่อนี้ฟ้าครึ้มนะครับ บรรยากาศเอื่อยๆ ครับ ผู้ชมก็หลายคือเก่านะครับมื้อนี้นะครับ แล้วให้แล้วหน้าว่าทางนี้นะครับ แล้วให้แล้วหน้าแล้วเพิ่นหาซื้องัวอยู่นะครับ เวียดนามซื้องัวเนื้อหลายอยู่นะครับมื้อนี้นะครับ แต่ว่ารอยใหญ่ใส่ใหญ่บ่ทันได้ราคาใส่ใหญ่อยู่นะครับมื้อนี้